อ๋อนี่ครับ ได้ โครงเหล็กโครงกระบะแล้ว นี่ เดี๋ยวจะทำการ ติดปั๊มนี่ติดปั๊มข้างในนี้ ติดปั๊มเสร็จก็จะทดสอบยกดู แล้วก็ จะ วางระแดงข้างๆแล้วก็ยกกระบะใส่ครับ ช่างทำอะไรไม่รู้ข้างล่าง นี่ครับ นี่ครับจะไล่เชื่อมให้หมดเลยนี่ เชื่อมอุดให้หมดครับ ข้าง ในครับข้างนอกเชื่อมแล้ว ตัวนี้ก็จะเกินตำแหน่งมาหน่อยก็เลาะลงไปครับแล้วก็ใส่เหล็กรับแล้วยึดเหล็กอีกตัวหนึ่งตัวนี้แข็งแรง มือเสือก็น็อต2ตัวครับ ก็น่าจะพอครับเพราะว่า ใส่น้ำหนักประมาณสัก 3-4 ตันครับขนข้าว ก็เนี่ยเตรียมกระบะเนี่ยเตรียมลูกกรงนี่เลยอ่ะใส่ข้าว เต็มที่ประมาณ5 ตันนะ ประมาณนี้ มือเสือน็อต2ตัวก็เอาอยู่ครับ นี่ครับมีงานช่างซ่อมเครื่องร่อนนี่ด้วยตัดใบข้าวกันเลย เลยส่งรอย สายเบรกหรือส่งรอย
แบบ វិញ
แป๊บเบรก
ដាក់មកមេកោ
ยังไม่ตัดโดนสายแป๊บเบรกขาดครับ กำลังต่อแป๊บเบรกใหม่อยู่ ข้างๆดะแดะบ้างเลยเกียง ดะแดะบ้าง
มันเป็นมันដាក់លឺតានេះឲ្យតែរួចសិនធ្វើអាតាអុយលើបានលើរួចគេតសាយបែបណា
ต่อใส่
ស្អីដាំ
ต่อเจ้าให้ ต่อใส่ปั๊บ เดี๋ยวไปดูปั๊มเลย มันจะต่อเข้ายังไงเนี่ย น่าจะมีบอกนะ นี่แหละ นี่เราจะต่อไฟเข้าเนี่ย12 โวลต์เลย นี่สองตัวเนี้ย ใช่ไหม นี่ก็รีโมทเนี่ยรีโมท สองตัว ตัวนี้ ไม่ใช่ หนักเหมือนกันนะ จะหาตำแหน่งวางแล้ว นั่นก็เป็นสายน้ำมันนะ สายน้ำมันเข้าเขาก็บอกครับสองเส้น สายเข้ากับสายออกน้ำมันเข้าน้ำมันออกประมาณนี้ ก็เมื่อวานมี FC คอมเมนต์มาของ FC ที่ทำเองก็โอ้โหอย่างเท่เลยครับ นั่นทำกับกระบะแคปนั่นแหละ สุดยอดเลย กระบะมันข้างล่างก็จะมีเหล็กรองอยู่บางส่วนนะครับ แต่เราก็จะเสริมไอ้เหล็กรางน้ำออกข้างๆอีก ให้มันแข็งแรงครับ นี่ ก็ประมาณนี้กันครับเดี๋ยวช่างกำลังจะทำงานต่อแล้ว ก็ จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ